โอ้นี่ขายตรงหน้าร้านกันเลยครับเนี่ยนึ่งฟรีจ้า ตัวเป็นๆจริงครับเนี่ยยังยังกระพริบตาขยับตัวอยู่นะครับ ถ้าเขาเรียกกันคือปูอะไรครับ ปูดำหรือปูทะเลปูดำ รับเคลมรับรับประกันยังไง รับประกันยังไง โอ้ครับแสดงว่าของเขาดีจริงนะ ถ้าใครชอบกินสดๆเหมือนเกาหลี กินให้พันปากไปเลยก็กินตัวนี้แหละโอ้ตัวบิ๊กตัวใหญ่เลยครับ คนเยอะมากตอนนี้เริ่มซาเข้าไปแล้วครับ แล้วหมดเกลี้ยงถาดด้วยครับเจ๊แหม่มปูม้าเป็นๆครับล็อกที่หนึ่งเจ็ดแปดนะครับการันตีของใหม่ว่าเขามีเรือของเขาเองท่านผู้ชม โชว์ตัวใหญ่ๆเป็นๆอู้ใหญ่คัดคัดของแบบว่าสุดยอดมาเลยครับเนี่ย เข้าสู่บริเวณที่เรียกว่า ตลาดประมงพื้นบ้านแล้วก็ตลาดสะพานปลานะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตลาดสะพานปลาแล้วกันวันนี้ อี พี ก่อนหน้านั้นเรามาดูราคาอาหารแล้วก็ของทะเลสดๆนะครับ ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาไปแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะไปดูอาหารทะเลครับ จะมี อะไรบ้างให้ดูนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ จะเป็น สะพานปลาอ่างศิลานะครับ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เขาเรียกว่า แหล่งของซื้อของทะเลอาหารทะเลสดๆก็มีของแห้งด้วยนะครับ อยู่ไม่ไกลครับเยื้องๆถัดไปจาก ตลาด ประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ ก็อยู่ในชลบุรีเหมือนกันนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มต้นเดินตรงนี้เลยครับแต่เดินเข้าไป จะได้เห็นว่า บรรยากาศตลาดนี่ยังไงบ้าง เพราะว่ามันจะมีโซนด้านด้านทางเข้าครับ ที่เป็นเดินเข้าไปหรือว่าขับรถเข้าไปเนี่ย ระหว่างสองข้างทางก็จะมีให้ขายอาหารทะเลได้ด้วยนะครับ หลายๆอย่างครับรวมทั้งอย่างนี้ด้วยครับเป็นชุด อ่าพร้อมทานเนาะ <laughs> สี่สิบบาทนี่ครับหกสิบหรือร้อยหนึ่งแล้วแต่ว่าจำนวนชิ้นนะครับ ก็มาซื้อไม่ต้องมีจานมีชามครับ ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันครับ จะเป็นตลาดที่ถือว่ามีการรีโนเวทใหม่นะครับทำให้ อ่าเป็นสัดส่วนยิ่งขึ้น แล้วก็สะพานใหญ่แข็งแรงครับ เรายังไม่ถึงตัวตลาดด้านในนะครับ ก็เดินมาตรงด้านนอกก่อน ก็จะเป็นบริเวณข้างในเดินเข้าไป ระหว่างทางที่เข้าไปก็มี ร้านค้าข้างๆอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีอาคารสำนักงานนะครับขององค์การสะพานปลานะครับ เป็นอาคาร อยู่ตรงด้านหน้าเลยครับ อเมซอนครับมีคาเฟ่อเมซอนด้วยถ้าใครจะดื่มกาแฟครับ บริเวณตรงนี้หน้าทางเข้าตลาดกันเลยนะครับ มีห้องน้ำมีห้องสุขาพร้อมครับ มันเป็นตลาดใหญ่ท่านผู้ชม โอ้ ใหญ่มากครับตลาดอาคารสูงอย่างนี้เลย นี่มีเริ่มต้นขายตั้งแต่ตรงด้านหน้าครับถ้าขี้เกียจเดินเข้าไปก็ซื้อด้านหน้าได้เลยนะครับ อ่ะเข้าไปเลย โอ้มีรูปปลากระเบนด้วยครับ บริเวณจะมีให้นั่งมีโต๊ะครับ สำหรับนั่งทานอาหารได้เลยครับบางทีเรามาถึงตรงนี้ซื้ออาหารสดแล้วก็สั่งนึ่งย่างปิ้งได้เลยครับแล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้ อากาศโฟลว์ครับ อยู่ท่ามกลางทะเลเลยครับเพราะว่ามันเป็นสะพานยื่นเข้ามานะครับเนี่ย อ่านะครับสะพานยื่นเข้ามาไกลนะครับน่าจะประมาณ เกือบเกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยครับ แล้วก็ถึงตรงโซนนี้ครับจะมีเป็น บริเวณที่ให้นั่ง ซื้ออาหารทะเลมานั่งทานกันได้เลยนะครับ จะเดินเป็นเข้าไปตรงกลางแล้วกันนะครับก็เอาฝั่งซ้ายมือไปก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ก็จะมีอาหารทะเลที่เป็น ของแห้งครับของแห้งที่ยังมีพนักงานขาย อ่า เริ่มต้นจากมีของแห้งตรงนี้ครับ มาดื่มน้ำเย็นๆก็ได้ครับมีหลากหลายอาหารให้ ได้ซื้อทานกันนะครับหอยแครง อ่ะมาดูปูกันบ้างครับอัปเดตราคาปูก่อนครับ ปูไข่นะครับรับประกันไข่ด้วยนะครับวันนี้ อ่าตัวใหญ่มากครับเนี่ยซื้อไปจะหมดถาดแล้วครับเหลือประมาณ สามสี่ ถาด อันนี้เขาเรียกปูอะไรครับ
ทะเลค่ะ
ปูทะเลหรือหรือหรือ อ๋อปูดำใช่ไหม รับเคลมรับรับประกันยังไงรับประกันยังไงโอ้ครับแสดงว่าของเขาดีจริงนะอ่ะอันนี้คือปูดำท่านผู้ชม ราคาตามนี้ครับ มันจะมีถาดเล็กถาดใหญ่นะครับก็ขึ้นอยู่กับไซส์นะครับ เริ่มต้นจากสองร้อยครับมันก็จะประมาณนึง แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบครับ แล้วก็สองร้อย นี่สามร้อยครับเนื้อบวกไข่เลยครับเนี่ย โอ้เนื้อไม่แน่นรับเคลมนะครับเขาการันตีเลยครับจะบอกให้โซนนี้จะเป็นปลาหมึก ว่า ปลาหมึกตรงนี้ นี่ท่านผู้ชม อ่าหมึกสายสายดำสายขาวเนาะหมึกสายใช่ไหม
อันนี้เป็นหมึกกระดองครับพี่
อ๋อ
หมึกกระดองเป็นหนวดนะครับ
อ๋อหนวดหมึกกระดองไม่ใช่หมึกสายถ้าหมึกสายคือตัวไหนอ่ะ โอ้นี่นะครับ อ่าอันนี้คือน้องน้ำแข็งไว้แต่ว่าสดๆก็มีเนาะแต่มันหมดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับถ้าใครชอบกินสดๆเหมือนเกาหลี กินให้พันปากไปเลยก็กินตัวนี้แหละ <laughs> อ่ะโอเค มาดูเริ่มต่อไปครับ นี่ไงครับแมงดาที่เราเห็นกันมันเป็นกระดองเขาจะกินไข่ ส่วนใหญ่ก็เอามาทำเป็นยำนะครับนี่ครับแบบนี้เลย แถมกระดองด้วยคนคนเสนี่นะแทนถ้วย เออนี่ครับ โอ้โอ้ ร้านนี้จะเน้นขายหอยขายหอยนี่ไง
โลเอ้ยที่สามโล
โอ้นี่ขายตรงหน้าร้านกันเลยครับเนี่ยนึ่งฟรีจ้า กุ้งขาวเนาะ โลละสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยสี่สิบบาทอันนี้ตัวใหญ่หน่อยครับ ราคาขึ้นมานิดนึงว่ามันไซส์ใหญ่ครับเนี่ย นี่สดทุกเข่งเลยครับทุกแผงเลย ตัวเข้มๆอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ โอ้โหนี่เรามาเจอร้านปูแล้วครับ ปูนี้ก็ไซส์ใหญ่ครับปูทะเลธรรมชาติเลย หรือปูดำนะครับที่เรียกง่ายๆ นี่เราไม่ได้ดูกั้งอันนี้คือกั้งกั้งกระดานนะครับมันจะเป็นทรงอย่างนี้ครับ จะต่างจากกั้งแก้วกั้งแก้วจะตัวยาวๆอันนี้คือกั้งกระดานจะตัวแบนๆสั้นๆนะครับ หอยเชลล์โหร้านนี้มี ทั้งหอยทั้งกั้งทั้งปูด้วยครับ ต้องอันนี้คือเป็นเลยครับเนี่ย หมึกกล้วยจะสีแบบนี้ครับอันนั้นหมึกกระดองนะมีลอกหนังเรียบร้อยแล้ว พร้อมหนวดครับแยกหนวดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูราคาณตอนนี้กันนะครับ เฉพาะหนวดหมึกก็จะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ปูเยอะนะครับรู้สึกว่าปูนี่มามาเยอะครับเป็นปูทะเลนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม ก็คือสดใหม่เป็นครับนี่ยังกระพริบตาอยู่ครับยังขยับตัวอยู่นี่ครับ โอ้ ก็คือเรียกง่ายๆคือปูดำนะ เป็นปูทะเลส่วนใหญ่มันอยู่ในในป่าชายเลนหรือว่าไงครับ
อยู่ในป่าชายเลนครับ
เออนี่ครับแหล่งที่มาของปูปูทะเลปูดำนี่คือส่วนใหญ่รับมาจากไหนครับเนี่ย
รับมาจากจันทบุรีครับ
อ๋อเคยไปโฮมสเตย์อโลฮาครับเคยไปไหมครับเคยไปกินปูทะเลแบบนี้ครับสดๆเลย ก็รับของจากแหล่งมาขายเลยนะครับดังนั้นตัวเป็นๆจริงครับเนี่ยยังยังกระพริบตาขยับตัวอยู่นะครับเนี่ย นี่นี่ครับดู ไปไปดูต่อครับวันนี้เห็นปูเยอะคือปูเข้าเยอะครับเป็นปูทะเลที่มา ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ขายจะหมดแล้วครับเนี่ยยังไม่ถึงไหนนะครับของหมดแล้วครับเหลือจัมโบ้ประมาณนี้ครับเนี่ย ปูม้าไข่ทุกตัว อ่ะ หญิงหญิงทะเลสดนะครับยังไงก็เบอร์ตามนี้ถ้าใครอยากจะโทรมาสั่งอะไรเองก็มีการส่งด้วยเนาะ ส่งด้วยเนี่ย หอยเชลล์ครับโอ้โห ตัวแบบว่าสดขนาดนี้เลยครับ เนื้อเนื้อแน่นๆอย่างนี้นะครับ พร้อม ชุดเครื่องปรุงพร้อมผัก อืม เจออครับเจออ นี่พร้อมไม่ทานเลย มาได้สิบบาทหอมๆครับหอมๆ นี่ครับ ย่างพร้อมทาน หรือปูแกะ ปูม้าแกะให้สามร้อยห้าสิบบาทเองครับแพ็คหนึ่งนี่โหใหญ่เลยนะเนี่ย แน่นๆเลยนะ
ตัวนึงมีห้าตัวค่ะ
โอ้ห้าตัวใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมโอ้มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะ ทำพร้อมทานไปนั่งโต๊ะตรงนี้ได้เลย
พร้อมทานเลยค่ะพี่แกะมาวันนี้เลย
อ่า นี่เลยครับแกะโดยน้องคนเสื้อดำนะครับ <laughs> ก็เป็นโซนอาหารแห้งบ้างครับ ของเยอะนะท่านผู้ชมนะไม่แพ้ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับ ตรงนี้เราอยู่ที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลาครับ อยู่ในโซนที่ไม่ได้ไกลกันนะครับก็ห่างกันประมาณ แปดร้อยเมตรหรือกิโลหนึ่งหรือเปล่า อาจจะไม่ถึงโลครับก็เดินไปหากันได้ครับระหว่างตลาดตลาดนั้นกับตลาดนี้ โอ้นี่อะไรหมึกทำไมสีสีนวลๆหมึกอะไรครับเนี่ย
หมึกอาเจนพี่
ฮะ
หมึกอาเจนที่เขาเสียบไม้ย่างขายนะครับ
เอาไปเสียบไม้ครับปิ้งย่างขายนี่ เออมันมันดูตัวแน่นดีนะครับน่าจะอร่อยนะครับ ห่อหมกปลาอินทรีแท้ ทำเองทำทำเองหรือเปล่า ทำเองโดยแม่ครัวนะครับแต่น้องเป็นคนขาย <laughs> แม่ครับ อ๋อ คนห่ออยู่ข้างหลัง <laughs> อ่ะนี่ห่อหมกปลาอินทรีเจ้าเก่านะเนี่ย อ่างศิลาครับนารีรัตน์ทะเลแปรแปรรูปนะครับ ตรงล็อกนี้ตลอดเนาะ ล็อกหนึ่งแปดเก้า เลขสวยเลยครับหนึ่งแปดเก้าเนี่ย ใครอยากกินห่อหมกเนื้อปูแน่นๆสดๆแค่สี่สิบบาทเองครับปูไข่สี่สิบบาทนะครับ อ่ะห่อหมก ปลาอินทรีก็มีครับ ปลาอินทรียี่สิบบาทนะครับ โอ้นี่ครับนี่นี่นะ มาเรามาดูตรงนี้ก็เป็นปู วันนี้ปูเข้าเยอะครับโอ้ร้านนี้ปูไซส์ใหญ่มากครับไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ครับผม
แต่ทำไมตัวเป็นแบนนะ เรามองด้านหลังมันครับนี่จัมโบ้เลยนี่อันนี้โลเท่าไหร่น้องนี่จัมโบ้เลยเนี่ย
อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้จะเป็นน็อกแล้วครับเป็นกุ้งก็มี
เอา
กุ้งม้าลาย
เรา เรามาดูกุ้งม้าลาย โอ้คัดตัวใหญ่มาให้ดูเลยครับเป็นๆใช่ไหม
ครับผมเป็นๆเลยครับผม
โอ้จับนี่มันจะ อันตรายไหมเนี่ย
ไม่อันตรายครับผม
น้องๆกับกุ้งมังกรเลยนะครับเนี่ย
ครับผมตัวใหญ่ครับผม
อ๋อนี่ครับนี่นี่ยังยังกระดูกกระดิกอยู่ครับเนี่ยแต่เริ่มจะอ่อนแรงนะครับเพราะว่าอยู่ในน้ำนาน <laughs> นี่ตัวนี้ครับเลือกของเป็นมันหยิบกับมือเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย ร้านนี้ก็เลือกไม่ค่อยเห็นกุ้งม้าลายตกลงมันม้าลายหรือว่าลายเสือ
ม้าลายครับม้าลายกับกับลายเสือจะเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะ เรียกอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ครับผม
อ่านี่เลยกุ้งม้าลายครับมันจะเป็นลายแบบนี้ครับหรือกุ้งลายเสือก็แล้วแต่คนจะเรียกเรียกทั้งสองอย่างนี่คือเป็นตัวเดียวกันนี่แหละครับ โอ้สายใหญ่มาก็กิโลเท่าไหร่น้องเนี่ยกุ้งม้าลาย
อันนี้โลละพันห้าครับผม
ปกติเราไปดูตลาดทะเลไม่ค่อยมีกุ้งม้าลายให้ดูนะ
ใช่ครับ
มาวันนี้ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา
ครับผม
ของมาวันนี้เพียบครับนี่ในช่วงนี้
ของเพิ่งมา
โอ้ครับถ้าใครยังไม่เลยลองชิมครับ มันจะไม่ถึงขนาดเท่ากับ กุ้งมังกรนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่ใหญ่เกือบเกือบเท่าครับมันจะทรงยาวกว่า
ใช่ครับ
ลองชิมดูลองชิมดูครับนี่เลยครับ ปูม้าโคตรสด โอ้มาย่านนี้ บริการทอดนึ่งครับ โอ้เริ่มซาแล้วเมื่อกี้นี่ยืนเพียบเมื่อยืนเมื่อกี้เราไม่มีที่ยืนเลยครับเราเลยถ่ายไม่ได้ครับเราเลยไปข้างหน้าก่อน กว่าจะโล่งครับอ่ะเพราะว่าเป็นร้านที่ใหญ่เลยครับร้านบิวกุ้งเป็น นึ่งย่างลวกทอดให้เลยนะครับ สดๆเป็นๆเหมือนกันครับเพราะมันเป็นแหล่งนะครับ อ๋อไม่ใช่มีกุ้งอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
ก็จะมีปลาด้วยปลานี่ใหญ่จังปลาอะไรเนี่ยปลากระพง
ครับปลากระพง
ปลากระพงนี่ครับ
แล้วก็มีปลาอินทรี
นี่ก็อันนี้คือปลาโอหรือปลาอินทรีครับเนี่ย
ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีโอ้ตัวบิ๊กตัวใหญ่เลยครับตายังใสๆอยู่ครับอ่ะแล้วก็อันนี้คือปลาอินทรีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยเนาะ
ครับ
ขายเป็นตัวหรือขายเป็นกิโลครับ
ขายเป็นกิโลครับแต่เป็นปลากระพงจะเป็นขายเป็นตัวครับ
กิโล อ๋อปลาอินทรีกิโลละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ถือว่าไม่ได้แพงนะ
ครับผม
ก็ร้านบิวกุ้งเป็นครับขายทุกวัน มังกรครับเมื่อกี้เราดูกุ้งมาลายมาแล้ว มาดูมังกรบ้างครับ เมื่อกี้ก็เรียกว่าโคตรปูเป็นตอนนี้คือโคตรแมงดาเป็นนะครับ <laughs> เป็นเซตเลยแล้วก็เทน้ำจิ้มราดเลยเนาะ โอ้ การันตีของใหม่ว่าเขามีเรือของเขาเองท่านผู้ชมโชว์ตัวใหญ่ๆเป็นๆคัดของแบบว่าสุดยอดมาเลยครับเนี่ย อ่าครับไปดูจุดต่อไปครับเราเดินใกล้ๆถึงท้ายตลาดแล้วเดี๋ยว จะเดินอ้อมไปทางทางนู้นบ้างแล้วก็เดินกลับไปนะครับ คงจะเดินไปถึงตรงบริเวณที่จอดรถนะครับ มันจะมีตลาดที่เป็นประมงเนี่ยอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ในทำเลที่เป็นแหล่ง ของที่นี่เลยนะครับ ก็มาท้ายๆตลาดจะประมาณนี้ครับถ้าเดินไปก็จะเป็นย่านที่จอดรถนะครับ ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอตรงนี้แล้วจะเดินผ่านจะเดินผ่าน โอ้อันนี้เป็นโทษนะครับเป็นหอยเชลล์เลี้ยงใช่ไหมครับ เออ <laughs> ถ้าหอยเชลล์มันจะบันแบนๆเนาะ อ่าโอเคเราแก้ไขนิดนึงครับแม่ค้าแก้ไขให้ทันนะครับ หอยนางรมนะครับที่ วันก่อนเราไปรีวิวแหล่งขึ้นหอยนางรมกับหอยแมงภู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินมาทางซ้ายมือ หมดกระจาดสองร้อยโอ้เยอะมากครับเป็นแผงเป็นตับเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อร่อยนะ
นี่ครับเนี่ยของใหม่เลยครับ มีไข่ด้วยครับโอ้
มีไข่ด้วยค่ะ
อ่ะ เพียบครับปูปลา โอ้มองไกลๆเหมือนหมึกนะครับแต่หอยแมงภู่ แบบแห้งก็แล้วแต่ผัดแล้วแต่เนาะ ไปผัดไปแกงสะพานปลาอ่างศิลาครับมีอะไรที่เราอาจจะไม่เคยกินไม่เคยเจอนะครับ ก็ของทะเลก็คือแหล่งของอาหารทะเลเลยครับท่านผู้ชม มาเราเริ่มเดินจากท้ายไปหน้าบ้างเมื่อสักครู่นี้เราเดินจากหน้ามาท้าย จนเราวนมาทางฝั่งซ้ายเราแล้วครับ ฝั่งซ้ายณตอนนี้นะครับ โอ้ ป้าร้านกุ้งแห้งเหมือนจะมีสองสาขาไหม สาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้าน นี่ครับเรามาเจออีกที่หนึ่งครับของใหม่ของสด ของแห้งครับ ก็ยังมีสาขาสองที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลาครับ มาเลือกกันได้เลยครับตรงนี้ รับสั่งออนไลน์ด้วยครับสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ใช่ไหม นี่เบอร์ตามนี้ครับเนี่ยป้าร้านกุ้งแห้งนะ
แต่คนเราไม่เหมือนกันเนาะเข้าใจเนาะถามได้ตอบได้นะลุงเนาะถามไหมไม่ถามลุงขายดีไหมไม่ถาม
อ่าครับ
ถามได้ลูก
มาก็อุดหนุนลุงกันบ้างครับขนมถังแตกครับ ลุงว่าแตกไหมครับแต่เย็บเย็บกี่แผล โอ้อันนี้คือดงกุ้งดงกุ้งขาวครับโอ้จอเนื้อปูก้อนใหญ่ๆกันเลยครับ ใหญ่ๆโตๆเลยครับท่านผู้ชม ไม่ผสมแป้งครับกล่องละหนึ่งร้อย ทอดกับไม่ทอดราคาเท่ากันไหม โอ้เราทอดดีกว่าไหมเราไม่ต้องไปตั้งน้ำมันที่บ้านเนาะเออตั้งเตาอีก อ่ะก็คือไม่คิดค่าทอดครับหรือถ้าคุณจะเอาแบบว่าไปทอดเองก็ราคาเท่ากันเลือกเอาครับเลือกเอา <laughs> เอาฝากไว้เจ้าเก่าไม่ผสมแป้งครับการันตีความแน่นของ ของปูนะครับเรื่อยครับเดินมาเรื่อยๆมาถึงฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็จะเดินไปด้านหน้านะครับ โหน้ำจิ้มก็ซีดซาดปี๊ดปาดเลยครับเนี่ย ใส่ครกกันอย่างนี้เลยครับเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชม ท้าให้ชิมเลยครับเนี่ยท้าให้ชิมเลย ซีฟู้ดแท้ๆครับ โอ้ดูครับใส่กล่องแบบนี้ครับใครชอบของดองเนี่ย แซลมอนหรือว่ากุ้ง มาดูปลามั่งครับ แย้มเหงือกแดงๆให้ดูเลยครับปลากระพง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองครับท่านผู้ชม พร้อมทำให้
จะย่างให้ฟรี
อ่ากุ้งย่างให้ฟรีแต่ว่าถ้าไปทอดไปอะไรเนี่ยก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลา
ใช่
แล้วก็วัตถุดิบอุปกรณ์เพิ่ม
ครับ
อย่างเช่นปลากระพงทอดก็ต้องไปนั่งกินนู่นที่ด้านหน้าเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
จะมีเครื่องยำให้
อ่าโอเคโอเคอ่ะฝากไว้กับร้านนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเดินต่อไปครับ จะเดินดูไปเรื่อยๆครับสะดวกตรงไหนก็แวะตรงนั้นบางทีคนเยอะก็อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับ โอ้ร้านนี้ถือว่า เป็นร้านที่ของเยอะมากครับแล้วก็ลูกค้านี่ยืนรอนั่งรอกัน เพียบเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู กุ้งอะไรครับ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำเหรอครับ ทำไมมันตัวใหญ่จังเลย น้องกุ้งอะไรครับแม่น้ำเหรอ ตัวมันเกือบเท่ากับกุ้งลายเสือใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับถ้าเราจะดูไซส์ที่เราเคยเห็นกุ้งแม่น้ำที่เรากินกันน่ะ มันจะเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ถือว่าก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามาดูตรงนี้นี่ใหญ่จริงครับ ใหญ่กว่าเลย
โอเคโทษโทษทีครับผม
โอ้จะหยิบให้ นี่ ดูตาครับตายังใสๆครับ วางใส่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ อ่า กุ้งธรรมชาติที่มันเป็นตัวเป็นไหมครับ
ไม่มีค่ะ ธรรมชาติมันมาแบบนี้เป็นไม่ได้ เพราะว่ามัน
อ๋อ
sensitive กับค่าออกค่าน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อครับมันจะใหญ่เกือบๆเท่ากับกุ้งมังกรเลยนะน้องๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไซส์ ใหญ่กว่ากุ้งมะลายอีกนะครับ
ใช่
โอ้นี่ครับ คือโคตรกุ้งครับตรงนี้ <laughs> ดงกุ้ง น้องลูกกวาดซีฟู้ด ตัวไหนตัวไหน อืม อ่ะมีกุ้งให้เลือกเยอะมากแล้วลูกค้าก็นั่งรอ ตรงนี้คือลูกค้าจะมุงเยอะเพราะว่ามันเป็นของที่ให้เลือกหลายๆ
ปลาหมึกมีกุ้งมีปูเลยค่ะ มาจากพี่บอกเลยเดี๋ยวลดให้ค่ะ
<laughs> แม่ค้าก็เข้าใจ <laughs> อินฟลูเอนเซอร์นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่มากครับดูจากมือดูจากมือ ดูจากมือนะครับเนี่ย ใหญ่เท่ามือคนเลยครับอ่าดูดูกับคนดูกับคน เดี๋ยวใกล้ๆคนหน่อย ดูกันอย่างจุใจเลยครับ เลือกเอาครับมันจะมีปรุงพร้อมทานก็ไปนั่งตรงโต๊ะด้านหน้าครับท่านผู้ชมนี่เห็นอยู่เนี่ย ครบรอบครับไปกลับแล้วครับ มาดูโซนอาหารพร้อมทานกันบ้างครับ อ้าวหอยห้อยจ้อปูทำเองนะครับ ถ้าหิวข้าวก็แวะตรงนี้ก่อนครับร้านอาหารตามสั่งอ่ะมาดูตรงด้านหน้าบ้างครับ ร้านนี้คือขายอะไรครับเนี่ย โอ้โหนี่มี ให้เลือกกันหลากหลายเมนูเลยครับ บูฮาวายน้ำผึ้งมะนาวจะเป็นร้านขายเครื่องดื่มต่างๆนะครับ อ่ามาถึงมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตรงบริเวณด้านหน้าของตลาดนะครับ ก็เป็นตลาดที่ถือว่าเดินสบายครับเดินสะดวกด้วยแล้วก็มีพื้นที่กว้างที่จอดรถ อ่ากว้างขวางครับมีให้เลือกตรงด้านท้ายๆของสะพานหรือไม่ก็จะจอดบริเวณจอดด้านหน้าของทางเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับกับตลาดสะพานปลาอ่างศิลาเออเป็นตลาดที่เน้นอาหารทะเลนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวหรือผู้คนที่เดินทางผ่านนิยมมาช้อปปิ้งวันนี้กันนะครับเพราะว่าที่นี่คือจะจำหน่ายอาหารสดอาหารแห้งทะเลครับเป็นแหล่งที่ได้มาในส่วนของวัตถุดิบของทะเลจากประมงพื้นบ้านกันเลย โอเคครับฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับ อี พี นี้ยังไงติดตามชมกัน อี พี หน้าว่าจะได้ชมหรือผ่านไปเจออะไรก็เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ อ่ะก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้ไปก่อนครับ